พี่น้องทุกท่านนะครับที่อยู่ตรงนี้แล้วก็รับชมทางทีวีนะครับ ผมสงกรานต์ จิตสุทธิภากรครับผู้สมัครหมายเลขเก้า เขตหนึ่งจังหวัดนครสวรรค์นะครับแต่วันนี้ผมมาในฐานะตัวแทนของพรรคประชาธิปัตย์นะครับจะขอตอบคำถามที่ท่านพิธีกรถามนะครับอันดับแรกเลยคำถามที่ท่านถามนั้น ต้องปรับนิดนึงนะครับเพราะว่า ปัญหาที่บอกว่าพืชผลราคาเกษตรตกต่ำและมีปัญหานั้นมันเกิดก่อนปีหกสองนะครับเพราะว่าหลังจากปีหกสองแล้วเราตั้งรัฐบาลแล้วนะครับพรรคประชาธิปัตย์มีส่วนเข้าร่วมในครม.นะครับแล้วก็ได้เป็นรัฐมนตรีเกษตรกับรัฐมนตรีพาณิชย์นะครับทั้งสองท่านนั้นได้ช่วยกันแก้ปัญหาที่ทางท่านพิธีกรบอกแล้วนะครับ ถ้าท่านสังเกตดีๆนะครับว่าตลอดสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหาจะไม่มีข่าวของชาวนาที่เอาข้าวมาที่ทำเนียบหรือขนใส่อีแตนแล้วก็วิ่งมาที่ทำเนียบแล้วก็มาเทหรือมีข่าวที่ว่าคนขน อ้อยขนอะไรมาแล้วก็มาประท้วงนะครับข่าวเรื่องนี้เบาไปนะครับเพราะว่าท่านรัฐมนตรีเฉลิมชัยซึ่งเป็นเลขาของพรรคนะครับท่านได้ดูแลเป็นอย่างดีนะครับและท่านหัวหน้าจุรินทร์นั้นซึ่งท่านได้ดูแลในส่วนของกระทรวงพาณิชย์ท่านก็ได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่นะครับเรามีสิ่งที่เรียกว่า เกษตรผลิตพาณิชย์ขายนะครับอันนั้นเป็นเรื่องในอดีตที่ผ่านมานะครับก็คืออยากแจ้งนิดนึงนะครับว่าปัญหาไม่ได้เกิดขึ้นในสมัยรัฐบาลนี้แต่เรามาพูดถึงอนาคตดีกว่าครับว่าแล้วอนาคตจะเป็นอย่างไรครับพรรคประชาธิปัตย์นั้นเป็นพรรคที่เกิดขึ้นจาก ชนชั้นล่างนะครับเกิดจากคนธรรมดาแล้วก็ช่วยกันคิดค้นนโยบายออกมานะครับเราตั้งใจนะครับว่าเที่ยวนี้เนี่ยครับเราจะเพิ่มนโยบายสิ่งที่เราทำแล้วเราคิดว่าเราดีเราจะทำเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับนโยบายเดิมของเราก็คือนโยบายประกันรายได้ พี่น้องที่เป็นเกษตรกรจะทราบนะครับว่าตลอดสี่ปีที่ผ่านมานั้นเราทำนโยบายนี้ได้อย่างราบรื่นนะครับไม่มีทุจริตแม้แต่บาทเดียวนะครับแล้วทุกคนนะครับ ก็ได้ประโยชน์จากนโยบายนี้นะครับ มาในคราวนี้นะครับเราตั้งใจจะทำในสิ่งที่มากกว่านั้นนะครับก็คือเราได้เพิ่ม ส่วนต่างนอกจากส่วนต่างที่ท่านพี่น้องจะได้แล้วนะครับ เราจะให้เงินอุดหนุนอีกนะครับไร่ละ สองพัน บาทเป็นจำนวนสิบห้าไร่ต่อคนนั่นหมายความว่าในครอบครัวหนึ่งถ้าใครปลูกข้าวนะครับก็จะได้เงินอุดหนุน สามหมื่น บาทในก้อนแรกนะครับแล้วเมื่อท่านปลูกเสร็จแล้วท่านแจ้งแล้วท่านจะได้ส่วนต่างอีกนะครับสมมติว่าถ้าเกิดส่วนต่างนั้น ราคาข้าวณเวลานั้น เจ็ดพัน บาทส่วนต่างนั้นอีก สามพัน บาทก็จะเติมเข้าไปในกระเป๋าท่าน เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วนะครับและจะเกิดขึ้นต่อไปนะครับนั่นก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับสำหรับนโยบายเรื่องพืชผลเกษตรนะครับ โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ตัวเลขนี้ท่านไปอ่านชัดๆว่าที่ทำมามันล้มเหลวอย่างไร ทุกท่านครับเกษตรกรนั้นอยู่ในนิยายหรือนิทานของ
เรื่องของการเกษตรนะครับพรรครวมไทยสร้างชาติ จะ
พร้อมนะครับ
ครับได้ครับ
สามนาทีเริ่มครับ
ครับสำหรับเรื่องนี้ผมคิดว่าเป็นคำถามที่ตรงใจที่สุดนะครับผมเรียนไปยังท่านพี่น้องทุกท่านที่ฟังหรือดูอยู่ทางทีวีนะครับพรรคประชาธิปัตย์ตั้งใจที่จะแก้ปัญหานี้โดยตรงนะครับถ้าท่านสังเกตนโยบายของพรรคประชาธิปัตย์จะมีข้อหนึ่งนะครับว่าออกเอกสารสิทธิ์ในที่ทำกินให้กับประชาชนทุกคนที่มีปัญหานะครับเราทราบเรื่องนี้ดีนะครับเพราะว่า เรามีรัฐมนตรีช่วย ซึ่งเป็นซึ่งคุมกระทรวงของกรมที่ดินอยู่นะครับแล้วเราตั้งใจว่าในรอบนี้รอบนี้นะครับถ้ามีโอกาสเราจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ตั้งใจนะครับโดยการที่เราจะ บอกทุกผู้ ผู้ที่ เป็นเจ้าของที่ดินทุกคนนะครับถ้าท่านมีปัญหากับรัฐนะครับ แล้วรัฐฟ้องท่านอยู่นะครับท่านถ้าท่านมั่นใจว่าที่ดินนั้นเป็นที่ที่ปู่ย่าตายายของท่านเนี่ยเป็นคน อยู่มาก่อนนะครับท่านไปพิสูจน์สิทธิ์นะครับรัฐบาลจะเตรียมเอกสารเจ้าหน้าที่มาให้ท่านนะครับแล้วเราคุยกันแล้วว่าถ้าไม่พอเราจะเพิ่มเจ้าหน้าที่ให้พอนะครับแล้วเราตั้งใจที่จะแก้ปัญหานี้ให้ได้ภายในสี่ปีนะครับฉะนั้นเนี่ยก็ฝากเรียนทุกท่านนะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับท่านไหนที่ คิดว่าตัวเองอยากได้โฉนดที่ดินนะครับ แต่ติดปัญหาว่าเจ้าหน้าที่รังวัด รังวัดไม่พอนะครับปัญหาคลาสสิกปัญหามาตรฐานที่เราก็คือว่าพอเราไปยื่นปุ๊บเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเจ้าหน้าที่ไม่พอต้องรอก่อนแล้วบางคนก็รอเป็นปีบางคนก็รอ สี่ห้า ปีนะครับ ท่านสบายใจได้นะครับเราตั้งใจที่จะออกโฉนดให้ได้หนึ่งล้านแปลงนะครับภายในสี่ปีนั่นเฉลี่ยปีละ สองแสนห้าหมื่น แปลงนะครับอันนี้เราตั้งใจจะอำนวยความสะดวกให้ทุกท่านทุกท่านที่มีปัญหาเรื่องนี้ เอ่อขอให้มั่นใจในพรรคประชาธิปัตย์นะครับถ้าเรามีโอกาสได้ร่วมงานเป็นรัฐบาลเราจะนำนโยบายสองเรื่องครับเรื่องแรกคือออกโฉนดที่ทำกินหนึ่งล้านแปลง ให้เสร็จภายในสี่ปีนะครับเรื่องที่สองก็คือจะหาทางออก เอกสารสิทธิ์นะครับถ้าท่านพิสูจน์มั่นใจว่าท่านเป็นเจ้าของอยู่แล้วท่านต้องได้ที่ดินเป็นของท่านครับขอบคุณครับดีครับ